เอาละ เอาละทีนี้ <laughs> น็อตหลุดเซลสะเลยวะ ครับ เดี๋ยวผมเทียบคลิปสั้นๆให้พี่น้องฟังกันหน่อยครับนะ ตอนแรกผมไม่ได้ถ่ายเบิ่งเนาะแต่ว่าผมจะอธิบายฟัง น้ำก้นก็ได้เนาะครับเนาะเพื่อว่าที่มีประโยชน์ต่อสำหรับมือใหม่เนาะครับ หรือว่ามือเก่าแล้วแต่ ไอ อันนี้คือว่าในกรณีเครื่องใหม่ครับไม่แกะกล่องเลยนะครับ ผมสิจัดส่งลูกค้าที่นี่ผมสตาร์ท เทียบจังได๋ก็บ่ติด คือใหม่ๆเลยพี่น้อง ผมก็ปรับจูนคาบูครับปรับจูนแล้วก็เฮ็ดจังได๋ก็บ่ติดนะครับเช็คเบิ่งระบบไฟก็ไฟก็ออกดีอยู่นะครับ ไฟก็ออกดี บัดนี้เบิ่งสายน้ำมันสายน้ำมันก็บ่ตันบ่หยังเด้ครับ เบิ่งถอดเบิ่งน้ำมันหยังก็น้ำมันก็ไหลดีนะครับ แต่ว่าบ่ติดนะครับนะ บัดทีนี้ผมก็เลย <laughs> เอาตัวนี้มาหยอดครับนะครับ ผมเป็นวิธีที่ว่าผมเคยใส่มามันได้ผลนะครับ ก็เลยสิมาแบ่งปันให้พี่น้อง รับรู้หน่อย ก็เอาน้ำมันเบนซินครับ หยอดใส่นี่เลย หยอดใส่หลายปานใดติกะเอาครับกะว่าบีบเดี๋ยวสิบีบเนื้อประมาณเด้อ ประมาณ นี้ก็พอนี่ครับเนี่ยไม่ประมาณเด้อ นี่ครับประมาณนี้อย่าใส่หลายเกินใส่น้อยๆใส่ทีละน้อยนะครับ ใส่ล่อให้มันติดก่อนนะครับนะบีบใส่ปื๊ดกับสตาร์ท เลยเทียแรกเลยมันยังบ่ทันติดเลยดอกเพราะว่า มันต้องรอประมาณ2เทียนะครับหรือว่า3เทียอันนี้ผมรอ3ครั้งครับ ครั้งที่3ก็ยังค่อยลงตูนะครับนะ คือว่าบางที่มันเป็นบางเครื่องนะพี่น้องคือว่าระบบคาบูนี่คาบูมันใหม่อยู่ไงครับ มันใหม่อยู่ผ้าปั๊มเอียงก็ใหม่บางที่มันอาจจะมีเอียงที่ว่าตกค้างติดขัด พวกไอ้กองหรือว่าพวกเข็มเอียงที่ว่ามันมีเนี่ยอุดเอียงสักอย่างหนึ่งนะครับ เฮารอให้มันติดก่อนนะครับเอาน้ำมันรอให้มันกระชาก ให้มันระบบมันไหลเวียนก่อนนะครับ อันนี้เป็นอีกเทคนิคเป็นอีกหนึ่งเทคนิคนะครับที่ว่าผมจะเอามาแบ่งปันครับ แต่ว่าใส่ได้เป็นบางเครื่องเด้อ นะครับ บางเครื่องรอกับบ่ติดคือเก่าอันนั้นน่ะเฮาก็หาสาเหตุอื่นครับ สมมุติว่าเฮารอน้ำมันแล้วน้ำมันที่ใส่แล้วมันบ่ติดเฮาก็ยังไล่เช็คจุดอื่นต่อไปนะครับ ก็แบ่งปันส่ำนี้เนาะคลิปนี้ครับว่าฟังครับจะลองไปเฮ็ดเบิ่งครับสำหรับคนที่ว่าเครื่องใหม่ก็บ่ติดหรือว่าเครื่องเก่าบ่ติดก็แล้วแต่ครับ ให้ตัวนี้บีบใส่ปากคาบูแล้วก็สตาร์ทเบิ่งนะครับอ่ะเอาส่ำนี้เนาะโอ้เดี๋ยวเบิ่งหน้าก่อน ครับผม <laughs> ก่อนจะจบคลิปกับเบื้องหน้าเบื้องตากันจังหน่อยเนาะ <laughs> เดี๋ยวไอ้คลิปต่อไปบางทีผมจะเอาอันเครื่องอาโตนะครับ อาโต 7500E ตัวนี้นะครับผมนะ ตัวนี้ครับผมจะลองไปตัดใหม่เบิ่งครับ ตัวนี้เป็นเวอร์ชันนั่นเด้อ เป็นแบบว่า เป็นแบบเข็มขัดล็อกนะครับ มันจะมีหลายเวอร์ชันเด้ 7500ครับ มันจะมีเข็มขัดล็อกตรงนี้เห็นบ่นี่ครับ ก็นี่ บ่แม่นแบบหมุนนะครับ อันแบบหมุนก็มีอยู่อันผมมาขายมันเหมือนกับก็เลยเอารุ่นนี้มาขายนะครับนะรุ่นเวอร์ชันรุ่นนี้นะครับ กำลังแรงมากอ่ะก็แห้งดีคือกันครับผมแรงดีนะ เดี๋ยวผมจะไปอันลองเอาเครื่องไอ้อาโตนี่ไปพาใหม่เบิ่งเด้อครับไปพาใหม่เฮ็ดคลิปพาใหม่นะครับเนาะผมบ่ได้ลงคลิปเกี่ยวกับอาโตนี่โดนเติมแล้วนะครับ มีหลายคนคิดถึงนะครับโอเคคลิปนี้ครับ